สวัสดีครับวันนี้พบกับ OHHO TOYs นะครับผมวันนี้เราจะมารีวิวตัวนี้กันฮะเป็นงานจาก Dragonball นะฮะจากค่าย Banpresto เหมือนกันตัวนี้จะเป็น CLEARISE นะฮะตัวที่สี่ก็คือเบจิโต้นั่นเองต่อจากโกจิต้าเลยนะฮะอันนี้นี่ก็คือจะเป็นหน้ากล่อง นี่อันนี้เป็นด้านข้าง อันนี้ด้านหลัง อันนี้อีกด้านหนึ่งนะฮะด้านบนแล้วก็ด้านล่างมาเดี๋ยวเรามาแกะดูข้างในกันดีกว่ามา นี่ ในกล่องนะครับตัวนี้ก็จะเป็นลักษณะ นี่ แบบนี้มันจะมีแบ่งกระดาษตรงกลางมาให้ด้วยนะฮะ นี่ ตัวนี้นะฮะก็จะแบ่งเป็นสามช่องเหมือนกันนะครับก็คือมีครึ่งล่างมีก้อนค้ำแล้วก็มีครึ่งบนสามช่องแบบนี้เลย นี่ มาเรามาแกะดูดีกว่า อย่างตัวโกอ่าเบจิโต้นะฮะตัวกางเกงเนี่ยเขาก็จะเป็นสีน้ำเงิน ว่าเป็นเนื้อเหมือนเหมือนกึ่งกึ่งเคลียร์ใสนะฮะเป็นทึบๆหน่อยแล้วก็ลงไฮไลท์สีอ่อนตามพวกร่องกางเกงข้างข้างหน้าและก็ข้างหลังแบบนี้นะฮะตัวรองเท้าน่าจะสีปกตินะฮะแต่ว่ามีไฮไลท์อ่าตามรอยพับอะไรพวกนี้ทั้งหมดเลยนี่ นะฮะ ก้อนค้ำเป็นสีฟ้าอ่อนเหมือนกันนะครับ ส่วนครึ่งบน ครึ่งบนนะครับตัวเสื้อเขาจะเป็นเนื้อเดียวกับกางเกงก็คือออกเป็นใสๆนิดนึงนะฮะแต่ว่าเสื้อกั๊กข้างในสีส้มก็จะออกเป็นเหมือนเคลียร์ใสๆเหมือนกันผมเหมือนเดิมฮะเหมือนตัวอื่นเลยก็คือเป็นเคลียร์ใส หน้าเนี่ยเข้มนะชัดมากเลยตัวนี้ อืมคือหน้าเขาปั้นสวยอยู่เหมือนกันนะฮะ CLEARISE เนี่ย แล้วก็ออกมาค่อนข้างเยอะรัวๆยาวๆเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนี่ สวยนะผมชอบนะ นี่ ปึ๊บ ตัวนี้ไม่มีไม่ใช้ก้อนค้ำก็ยืนได้เห็นไหมมันดีตรงนี้อีกอย่างหนึ่งคือไม่มีก้อนค้ำเนี่ย มันก็จะสามารถยืนได้เป็นปกติเลย นี่ อ่ะเดี๋ยวเรายืนหมุนให้ดูนี่ ก็จะประมาณนี้ นะฮะ อย่างที่บอกครับ CLEARISE เนี่ยผมว่าถ้าอยู่ในตู้ที่แบบมีแสงเยอะๆเนี่ยมันจะดูเด่นขึ้นมาเลย นะฮะ คือเนื้อมันไม่เหมือนกับพวกงาน Banpresto ทั่วไปที่แบบเนื้อทึบอะไรนะนี่คือจะแบบเป็นกึ่งใสกึ่งอะไรประมาณนี้ นะฮะนี่ ดีดีดี สวยเลยตัวนี้ ทีนี้ความสูงนะครับของตัวนี้เนี่ย มันจะอยู่ที่ ยี่สิบสาม เซนนะฮะ นี่ตรงนี้ถึงปลายผมตรงนี้อยู่ที่ ยี่สิบสาม เซนก็คืออย่างที่บอกครับไซส์ตัวเนี้ยค่อนข้างกำลังโอเค คือไม่ได้ใหญ่เกินไปแล้วก็ไม่ได้เล็กมากนะฮะไซส์อยู่กลางๆคือ ยี่สิบสาม เซนนะฮะถือว่าโอเค ใหญ่ไม่เท่าแกนแต่ว่าก็ไม่เล็กเท่า ดี เอ็กซ์ เอฟ โอเคอยู่นะ อ่าตัวนี้ก็คือจะเป็นเบจิโต้นะฮะกับ Clear Rice Dragon Ball นั่นเอง ใครชอบตัวนี้ผมว่าน่าจะได้ไปยาวๆนะฮะตัวนี้ รีบๆหาไว้นะฮะ เดี๋ยวราคาขึ้นหรือเปล่า <laughs> โอเค อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งงานนะฮะที่เราเอามารีวิวให้ดูในวันนี้ ตัวนี้ที่ร้านก็คือเหลือตัวโชว์ตัวนี้เหมือนกันหมดแล้วนะฮะ ตัวนี้เราก็เอามารีวิวให้ดูที่ช่อง YouTube ของเรานั่นเอง ถ้าใครชอบงานนี้นะฮะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ OHHO TOYs ของเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ